สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ มาจากไหนคะ โอ้อุดรบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ ผ้าฝ้ายแท้ค่ะ ร้านป้าคำใสเด้อ ไปแล้ว
อยู่บ้านนี่บ่ย่าคุณยาย
จ้าอยู่บ้านกกอกนี่แหละค่ะ
บ้านลุงพล
นี่เด้ค่ะ
แล้วนี่บ่
จ้า
คนมาทุกมือบ่
มาคู่มือค่ะ ถ้าอยากได้เสื้อผ้าขม่าร้านป้าคำใสเด้อผ้าข้ามก็มีค่ะ ข้ามแบบพิมพ์ลายผ้าฝ้าย ก็ผืนละ300ค่ะ
เจ้าสรุปไปบุคดี
นั่นค่ะ
ยังอยู่นะระวังรถนะ
สรุปแล้วดูรถก่อนนะคะ
มากันว่าเรื่อยๆ
จ้า
เบิ่งก็จะเห็นบ่ยากอยู่วัด
<laughs> กินข้าว เชียงใหม่บ่นั่น เชียงใหม่ยังไม่ลงบ่ ไปแล้ว โอ้ เชียงใหม่นี่ไปแล้ว ร้อนร้อน ไปแล้วเชียงรายนั่น กินให้มันเบิด มันสิเสีย กินมันเบิดโลด เชิญค่ะร้านป้าคำใสนะคะ <laughs> ถ้าอยากได้เสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว มันร้อนนะคะ มาจากอุดรนะคะ ก็ FC มาจากอุดรนะคะ สาธุปู่ขอให้ได้ขายหน่อยเด้อปู่เอ้ยวันนี้ ขอให้ได้ขายเสื้อผ้า กลับหมดแล้ว <laughs> ยาดอกก็ได้อยู่ดอก จากรัฐอื่น
ยังบ่ได้แค่นี้
โอ้อันนี้ทหารพราน ทหารพรานโอ้ยมาจาก
อุ้ยลงมาเนี่ย สองลงมาเนี่ย
มามามาลงมาลงมาอย่าถ่ายอยู่บนรถลงมาถ่ายลงมาถ่าย
มีลงเดี๋ยว
ถ่ายรูปลงมาลงมาลงมา
ถ่ายรูป โชว์ตัวเนี่ย
โอ้ย ทั้งกินเผ็ดทั้งกิน
อันนี้เขามางานศพก็ค่อยละควักนะ
โอ้ ย
เขามางานศพเลย
ยานตายแต่ท้ายเนาะ
เขาบักตี ก็ค่อยละควักนะ เขารู้จักละ
อันนั้นเขามาอันงานจบทหาร
เขาบักตี
รถทหารก็ยาแล้วจะถ่าย
เขา
แล้วคนยังกวักลงนะ
มัน ชึงอยู่ได้เนาะ
เออคนยังกวักลงมาลงมานะคนรู้จักว่าโอ้ยเขาบักตีเขารู้จักเขาเลยกวักลงมาลงมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้
ส่งอยู่นี่ไง อยู่ภูพาน
อ กินข้าวอิ่มแล้วเลย FC ไปหมดเลย
ไม่เป็นไร
ห่วงแต่กินข้าว โอ้ย
เราก็กินข้าวเอง
ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเมื่อยใจเด้เมื่อยใจก็ไม่ได้คลิปไม่ปังเด้
แต่มันมืดจังเนาะเห็นไหมคะ
มันไปหาเนื้อตามใจ
มันไม่ได้นี่แล้ว
อยู่ซื่อๆอยู่เดี๋ยวมันโลกเกิดเครียด อุ้ยเขา
ก็มันไม่ได้
เขาทิป คลิปเขาปังเขาจะให้ปังนำเขาพี่ว่า
เอาก็มันไม่ได้นี่แล้วเฮาเองแล้วจ้ะ
เอาก็มันมีได้แล้วคำเฮาไม่ได้ไปถ่ายสัมภาษณ์เขาเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ6 ท่านนะคะ
ยายลองยายไปสัมภาษณ์ยายอุ่นก่อน
โอ้ 23 ขอ100 นะคะ
สัมภาษณ์เขาไปแล้วมันมีปัง
ยาเอามา
ได้กี่ไลค์แล้ว
ปัง
3
มันเพชรว่ามันปัง
ล้วงหลว
แต่ผู้จานเจ้า
กี่คนดู
ค่ะ
สัมภาษณ์ปู่จานเขายัง
ไคนดูอยู่แต่มันไม่เขียวนะ ชั่วโมงเดียวก็เหลืองถ้ามันอย่าเหลือง
บอก
ต้องเปิด
กี่คนดูเนี่ย
ตอนนี้20
จะไปถ่ายดู
โอ้เยอะอยู่นะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
20
FC
มาอีกแล้วเหรอ
จาก อุดรธานีนะคะ
ร้านป้าคำใสค่ะเสื้อผ้าฝ้ายแท้นะคะผ้าขาวม้าแบบ
ยังไม่ไม่ไปข้างหลังค่ะแต่
ผ้าขาวม้าแบบนุ่มๆก็มีนะคะผ้าหมักโคน
ร้อย กุหลาบ ไปทำกับข้าวกินข้าวโอ้ยกินข้าวไม่ได้คุยกับคุณกุหลาบเลยนะขอบคุณเช่นกันค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
มาร้านกาแฟแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณโรตีสวัสดีครับคุณ
กลับไปแล้ว <laughs>
กุหลาบสวัสดีค่ะคุณนวล แอนนวลสวัสดีค่ะ
ก็
กินข้าวอิ่มแล้วอร่อยมากเลยนะคะแกงเผ็ด
มี FC มาเยอะนะคะนี่
วันนี้ FC มาเยอะนะครับแม่ถิ่นจ้ามาเยอะ
ก็มาเรื่อยๆนะคะ
นั่นดิ
มาทุกคืนนะคะแต่
นะ มาทุกที่เลย
เขามาดู FC
มาไหว้ปู่
เอารถตู้นั่นไปจอดอยู่หันอย่างยัน
สวัสดีค่ะแม่บุญทีพี่ประวิตรคุณจุฬานะคะขอบคุณค่ะ
ไปจอดตรงนั้นก็ย้ายไปย้ายไปอย่างที่ไปจอดตรงนั้นมันล่ม ไปทำคลิปตอนมันช้าอยู่ดี ไม่ไหวอยู่
อายุคนเดียวมัน
ขอบคุณเช่นกันนะ
เขาก็ไหว้นะคะ
คลิปนี้ก็มี
ก็ไหว้ปู่ค่ะ
นะคะมา เยอะนะคะวันนี้
ไหว้ปู่ปาริกิตนะคะ
ไปเรียนไป เรียนฝึกงานเยอะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณ